เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้งานครับรถ Nissan Sunny ครับคันนี้ super saloon เครื่อง 1500 cc ตัวท็อปเลยครับเครื่องเกียร์ดีสียังสวยยังเงาครับ รถบ้าน เล่มเอกสารครบภาษี68เลยปีหน้าครับปีหน้า ใช้กันยาวๆปีหน้าตอนใหม่ ช่วงล่างดีดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับล้อแม็กประตูเซ็นทรัลล็อก เล่มชุดโอนครบแอร์เย็น รถบ้านพร้อมเอาไปใช้งานก็ได้ครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ภายในยังสภาพดีสะอาดกระจกไฟฟ้าครับทั้ง4บานเกียร์ออโต้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถบ้านสภาพเดิมๆโรงงานครับคันนี้ ราคาเปิดที่ 39,000 บาทครับ ปี 99 อุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบ ห้องเครื่องเดิมคันหน้าเดิมๆไม่มีรอยชนหนักหน้าเดิมท้ายเดิมครับ นี่ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ